สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเครื่องบินตัวใหม่มารีวิวครับ เป็นเครื่องบินโบราณครับผม ไม่รู้ชื่อรุ่นนะครับ แต่ไปดูใน Google มา มันสวยดี ไม่รู้ชื่อรุ่นจริงๆนะเนี่ย พิมพ์ใน Google ว่า World War 1 Plane พอดีไปเจอตัวนี้ครับ ก็เลยลองทำดู ครับ ลำนี้ปีกยาว1.50 เมตรนะครับ ลำตัวยาว1.25 เมตรครับ ใหญ่กว่าตัว F117 อีกนะ นั่นครับ นู่นก็กำลังทำอยู่ เอ็กต้า300ครับ ตัวนี้ใช้เชือกล่มขึงปีกนะครับเนี่ยเชือกล่มขึงปีก แท่งนี่ก็จะเป็นแท่งกาไฟครับ โยงมาจากข้างล่างเลย แท่งกาไฟ ส่วนนี้ก็จะเป็นคาร์บอนค้ำปีกครับ ใช้คาร์บอนทั้งเส้นเลยนะ ใช้2เส้นครับ ตรงนี้เส้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เส้นหนึ่ง มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ 2217 นะครับ 900 kV ใบพัด 11 นิ้วครับผม เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ใบ 11 นิ้ว ใบก็วาดเองนะเนี่ย นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมจะอวดขาล้อครับ ขาล้อผมทำเองนะเนี่ย ใช้ไม้ต่อเอา เป็นไม้แข็งเลยนะครับเนี่ย มาต่อเอาทำขาล้อครับ ดูสเกลดีไหม นี่ครับ ตุ๊กตาตัวนี้ก็ได้มาจากร้าน 20 Shop นะครับ ร้าน 20 บาทอะ อันนี้เป็นตุ๊กตาหุ่น อะไรนะ หุ่นดับเพลิงครับผม ไม่ใช่นักบินเลยหรอก แต่ทีนี้มันดูแล้วมันโอเคดี ลองใส่ดู ใช้ได้เนี่ย ไอ้ตุ๊กตานี่ก็มาตัดแหลกลายหมดเลยนะครับ คือตอนแรกอะเอว ไอ้เนี่ย ไหล่มันมาถึงนี่เลยอะ ตัดออก เอาแขนมาใส่ ต่อแหลกลายหมดนะครับ ความจริงตัวมันใหญ่มากนะเนี่ย ดูแขนมันกับตัวมันเองนะ ไม่เข้ากันเลย เนี่ย แต่ผมก็ทำออกมาจนมันเข้ากันนั่นแหละ สมมุติไหม รอเลย receive ผมวางข้างนอกเลยนะครับ เพราะว่า receive ผมมีตัวเดียวไง เอาไว้แกะถอดออกง่ายๆ เลยไม่ได้ฝังไว้ข้างในครับ ให้มันอยู่นี่เลยทีเดียว ส่วนลำนี้ก็เป็น foam board ทั้งตัวนะครับ ใช้สีพ่นเอา แล้วก็วาดลายด้วยปากกาครับ ปากกาเมจิ นี่ครับ วาดเองหมดเลยครับ มัวๆเอา ลำนี้ไม่มี rudder นะครับ มีแค่ up down นี่อยู่นี่ servo ผมก็พ่นสีนะเห็นปะ ดูนะ servo เป็นสีเดียวกันเลย พอดีตอนทำสีไม่ได้แกะออกครับ ฉีดไปเลย ดูด้านบนบ้าง ไม่ได้ถ่ายลงเฉยๆนะครับ โปรโมทด้วยสนใจติดต่อได้นะครับผม Facebook วัดบังเอิญครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ นี่ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาแนะนำมากครับ แค่อยากมาอวดเฉยๆนูน F117 นี่ครับ คือไม่รู้ชื่อไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับมันเลยครับ แต่ทำออกมาได้แค่นี้แหละ ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเข้ามาชมนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลอง หาเวลาไป เอามันขึ้นแล้วอัดวิดีโอให้ดู โอเคนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ